สวัสดีครับพบกับผมบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ นี้ผมจะพามาดูอีก หนึ่งผลผลิตในหน้า ฤดูกาล คือฤดูแล้งนะครับ และกำลังให้ผลผลิต ที่บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์ม ปลูกไว้นะครับ และก็สวนของ คุณลุง นะครับวันนี้จะ พามาชมสวนคุณลุงก่อน เป็น ผลผลิตที่ออกในหน้านี้นะครับก็คือ แผนแท้นี้ครับ มะขามเทศนะครับเป็นมะขามเทศหวาน พันธุ์เพชรโนนไทยครับ นี่ครับ นี่ ผลผลิตก็เริ่มให้ สามารถเก็บได้นะครับตั้งแต่ ประมาณสามวันมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ เช้านี้พามาชมที่สวนของลุง ทองดีก่อนนะครับ ก็สวนของคุณลุงผมนั่นแหละครับ ลุงปลูกอยู่ อ่าประมาณ เจ็ดต้นนะครับ นี่นะครับ เจ็ดต้น นี่ครับเก็บ ลุงเก็บสดๆเลยนะครับตอนนี้ นี่ ฝักใหญ่มาก ผลผลิตออก ก่อน ชุดแรกนะครับนี่ชุดแรกครับนี่ครับ ชุดแรกของ ที่สวนนะครับ ส่วนที่ติดดอกอยู่ก็กำลัง ติดดอกก็มีนะครับนี่ติดดอก ก็ ฝักเล็กๆก็ยังมีนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ชุดแรกนะครับ ก็เริ่มเก็บขายมาสัก ประมาณ สองสาม วันมาแล้วนะครับ นี่ฮะหนึ่งต้นทางนู้นอีกครับ นู่นครับนู่นอีกหนึ่งต้น เดี๋ยวไปดูครับนี่ครับที่เห็นนั่งร้านนี่คือสำหรับ ขึ้นยืนสอยเก็บนะครับ เพราะว่า มีความสูงครับ แต่คุณลุงก็ใช้วิธีการตอนกิ่งนะครับนี่ฮะ เมื่อผลผลิตหมด ลุงทองดีก็จะตัดแต่งกิ่ง ให้เขาแตกกิ่งใหม่นะครับทุกปีครับเพื่อที่ เขาจะให้ผลผลิต ให้ฝักให้ ติดดอกเยอะนะครับ นี่ ลุงกำลังสอยอยู่ครับ นู่น ก็ใช้ความสูงนะครับเพราะว่า นู่นนะครับลุงสอยอยู่ด้านบน เก็บเช้าๆครับเก็บแล้วก็ไปส่งลูกค้าเลยใช่ไหมครับลุง เก็บแล้วก็ไปส่งลูกค้าเหรอครับ นี่ ใช้ ตะกร้อประยุกต์นะครับ ในการสอย เป็นพันธุ์เพชรโนนไทย นะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่พันชนะก็เป็นพันธุ์ เพชรพันชนะนะครับ นี่ฮะ เป็นพันธุ์เพชรโนนไทยนะครับ สายพันธุ์ นี่ฮะของลุงมี แปดต้นนะครับต้นโตๆนี่ เดี๋ยวพาดู รอบๆนะครับ ลุงยังอยู่ที่สูงอยู่ครับ เก็บเช้าออเดอร์เช้านี้นะครับ มีส่งที่ สำนักงานเขตนะครับ การศึกษา เดี๋ยว ครูแยมก็จะเอาออเดอร์ไปส่งนะครับ วันนี้น่าจะมีออเดอร์อยู่ สิบกิโลนะครับ เมื่อวานก็ สิบห้ากิโล สองส่วนนะครับเอาไปส่งในสิบสิบกิโลนี่ เพราะว่าของลุงก็น่าจะได้ประมาณวันนี้ลุงบอกน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปฟังลุงนะครับเพราะว่าการเก็บก็ไม่ใช่ว่าจะเก็บ ได้ทุกขนาดนะครับลุงแกจะคัดไซส์ นี่นะฮะอย่างนี้เราก็ เก็บกินครับเก็บทานได้เลยครับนี่ ส่วนอย่างนี้ ยังนะครับ ยังลุงจะยังไม่เก็บเพราะว่ายังไม่เต็มที่ นี่นะฮะ เขาจะเป็นทอยกันเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะเจ้าของก็กินเนี่ยครับคอคอแบบนี้ครับนี่ นี่นะฮะนี่ กล่อง อย่างนี้จะไม่เก็บนะครับนี่ครับลุงจะไม่เก็บภาพลักษณะ ยังไม่แตกนะครับลุงจะ บอกว่าเอาแบบนี้ครับนี่ แบบนี้จะรสชาติหวานนะครับหอมเทศ สายพันธุ์นี้นี่ครับฝักใหญ่ นะครับ นี่ฮะ เก็บยากอยู่เหมือนกันนะครับนี่ ลุงจะมีนั่งร้านนะครับที่สวนของลุงทองดีเนี่ย ปลูกไว้แปดต้น ได้ขายทุกปีครับ ปีที่แล้วได้กี่พันลง
ห้าพันกว่า
ปีที่แล้วได้ห้าพันกว่าบาทนะครับปีที่แล้วโลละเท่าไหร่นะ
สี่สิบ
โลละสี่สิบนะครับปีที่แล้ว ลุงออกจากสวนนะครับโลละสี่สิบ ลุงเก็บขายได้ ห้าพันกว่าบาท ปีที่ผ่านมาแต่ผลผลิตก็เก็บมาหลายปีแล้วนะครับ ปีนี้โลเท่าไหร่ลุง
เหรียญมาไปส่งให้ยี่สิบห้าสิบ
อ่าครูแยมไปส่งให้ตอนนี้ปีนี้ห้าสิบบาทนะครับนี่ครับนี่ นี่ นี่ฮะ นี่ครับดูนี่ วันนี้ได้สักกิโลครับลุงคิดว่า
เกินสามสี่โล
อ๋อแต่มีออเดอร์แล้วเนาะ น้องแยม สั่ง มีออเดอร์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ นี่ครับ เก็บมาแล้วก็ต้องมาตัดแต่งนะครับเนี่ยลุงก็จะตัดแต่งไปด้วยเลย พร้อมที่จะ ชั่งโล ใส่ถุง ส่งลูกค้าเลยครับ เช้านี้เลยครับ คือคำเทศนี่เก็บเสร็จส่งนี่รสชาติ ดีครับไม่ค้างคืนด้วย แล้วต้องเก็บนี่นะครับฝักอย่างนี้นะครับ นี่ ดูครับ แตกแยะ แก่เต็มที่นะครับ ไม่เอามะขามเทศที่ยังไม่แก่ไปขายนี่ลง อุปกรณ์ครับโน่น ขึ้นแต่เช้า เดี๋ยวชมบรรยากาศลุงเก็บมะขามเทศกันต่อนะครับ เดี๋ยวจะไปดูตอนชั่ง ว่ากิโลหนึ่งได้เยอะขนาดไหน ตอนนี้มะขามเทศออก ช่วงแรกก็ว่าได้นะครับก็จะราคา สูงหน่อย ห้าสิบบาทนะครับแล้วมะขามเทศที่สวน คุณลุงทองดีกับสวนของบ้านสวนแม่วารีนี่ เป็นมะขามเทศ อินทรีย์นะครับ ไม่ฉีดยานะครับ อาจจะมีหนอนเจาะ นะครับแต่ก็ไม่ใช่ ทุกฝัก ส่วนใหญ่ส่งลูกค้าเราจะคัดแล้วนะครับ อาจจะหลุดรอดไปบ้าง ก็ต้องขออภัยเพราะว่า คุณลุงคุณแม่ก็ แก่แล้วนะครับนี่ครับอย่างนี้ลุงยังไม่เก็บ นี่ครับ อย่างนะครับเนี่ย ไม่ผ่าน คิว ซี นะครับลุงบอก ขออีกสักคืนนะครับ นี่ฮะ นี่อย่างนะครับเนี่ย นี่นะครับ ลุงบอกขออีกคืนหนึ่งให้มันแตกแยกกว่านี้ก่อนครับ นี่ ถึง ถือถ้า เก็บมันก็ไปได้แล้วครับแต่รสชาติ จะไม่อร่อยครับนี่ครับอย่างนี้ก็ต้องรอไปก่อนยังไม่ได้ออก ไปสู่ลูกค้าครับ นี่ครับ อย่างนี้ก็ต้องอยู่ก่อนนะครับ ต้องแยกกว่านี้ครับ ถึงจะได้ไปสู่ลูกค้า นี่ด้วยครับนี่ อยู่ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ มะขามเทศหวาน พันธุ์เพชรนนไทยนี่ฝักเขาจะ อวบ โตนะครับ นี่ครับ การ บำรุงก็นะครับ ลุงจะ ให้ปุ๋ยนะลุงเนาะ ให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับขี้วัวขี้ไก่นะครับอยู่เนี่ยครับ เพราะว่าผมก็จะเห็นลุง ให้ปุ๋ยกันแล้วเพราะว่าทั้งสองส่วนก็จะ ให้ปุ๋ยสูตรเดียวกันครับ นี่แล้วก็ ช่วงที่เขาติดดอกนะครับก็พยายามรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ช่วงนี้เขาจะต้องการน้ำมากนะครับมะขามเทศ เพื่อที่จะให้เขาเอาไปเลี้ยงดอกแล้วก็ ผลนะครับ ฝักของเขาก็จะโตอวบนะครับนี่ ตอนนี้อายุยังน้อยครับ ให้ผลผลิตมาสามปีแล้วครับต้นนี้ นี่ฮะดูบรรยากาศ ตอนนี้ก็ขายไป สองวันสามวันที่เก็บมานี่ก็ขายไป ที่สวนลุงก็เกือบยี่สิบโลแล้วครับ โลละห้าสิบบาท ปีที่แล้วได้ห้าพันกว่าบาทนะครับโลสี่สิบ ปีนี้ออเดอร์เข้ามา เพียบเลยครับ โรงพยาบาลของหมออยู่ สั่งห้ากิโลยัง รอคิวอยู่ครับ ผลผลิตออกไม่ทัน นี่ เช้านี้พาชม สวนลุงทองดีก่อนนะครับ มะขามเทศก็จะให้ผลผลิต ปีละครั้งนะครับ ช่วงฤดูแล้ง เพราะว่าสวนเราก็ไม่ได้ทำการบังคับไม่ได้ ทำการ ให้เขาออกนอกฤดูหรือว่า ตรงนั้นนะครับนี่ครับ นี่แปดต้นนะครับมะขามเทศแปดต้นนี้ ก็ทำเงิน ปีละห้าพันหกพันนะครับ ช่วงนี้ราคาดีด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ลุงเก็บ ให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูตอน ชั่งแล้วก็ ใส่ถุงส่ง ลูกค้านะครับผม ร้านนี้เนาะ
มันก็เริ่มทยอยออก
นี่ครับคุณลุงก็ต้องแต่งก่อน ที่จะเอาไปชั่งแล้วก็ ส่งลูกค้านะครับ นี่ครับ โอ้
เดี๋ยวฟักอันนี้ฟักยัง
ดูครับ
เยอะไปไม่ได้
ผสมครับผสม นี่ครับ
โยนไปไป
ของ
กี่กิโล
ลุยพาลุงไปเถอะลูก
ลุงทองดีนะครับ ของลุงทองดีได้สามกิโลครับเช้านี้ แล้วก็เหลืออยู่ น่าจะประมาณอีกครึ่ง
ครึ่งกิโลเหรอ
ครึ่งกิโลครับ ก็จะใส่เกินนะครับ ใส่เกิน ถุงละขีดละขีดอยู่แล้วนะครับ นี่
เอ็มอะ
ของแม่วารีได้แปดโล วันนี้ได้สิบเอ็ดโลครับ
สเก็ตพอดีห้องแยม
<laughs> ลูกค้าสั่งที่เขต
ไม่จะแบ่งให้แยมคุณปลา
เอาไปส่งมาเยี่ยมก่อน
สำนักงานเขต สิบเอ็ดโลครับ
ค่อย วานทีหลัง
เพราะว่าออเดอร์ตั้งแต่เมื่อวาน แล้ว
แต่มันผ่านไปสักเจ้า
ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามบ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาเพลงมาใส่ลุงไปลุยพาไปส่งเนาะ
ไป
ลุงเนาะ